สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับพ่อแดงครับเลขผีหัวขาดเนาะครับเนาะผมยินข่าวว่าไปนั่งสมาธิอีกแล้วครับไปตามด่วนว่าสันครับ FC ไปเมื่อวันก่อนนี่ว่าสันอู้เฮียนคักผีหัวขาดเพิ่นก็อยากกินข้าวต้มขนมว่าสันครับ FC ห่อข้าวต้มให้กินเด้อว่าสันแม่นบ่ครับพ่อแดง
แม่นครับ
เฮียนแห้งครับ FC เอาเลขมาให้อีกแล้วครับหยดเลือดเป็นตัวแดงจึงคืง
ครับ
สิอยู่ยังตัวเก่าบ่หรือตัวใหม่เนาะครับเนาะตอนนี้พ่อแดงของเฮาก็พร้อมแล้วครับเดี๋ยวสิพามาสอบถามครับเดี๋ยวทีมงานตั้งกล้องเลยครับพร้อมยังครับนี่บ่าวแต้มพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมเบิดทุกคนแล้วเนาะ3 2 1 action พ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับพ่อ
ครับ
ครับผม
พ่อแดง
แดงสวัสดี
ครับผม
สวัสดี
ครับ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนชื่อเสียงโด่งดังตัวนี่ถือ3งวดซ้อนว่ามันพระเอกใหญ่ตัวนี้เนาะงวดที่ผ่านมาตัวใดครับต้องมี3ดาว
24ค่ะ
24เข้าจะจะจังๆ3งวดซ้อนครับ FC มามื้อนี้ครับตามด่วนไปนั่งเอาแนวไหนอีกครับพ่อแดง
ไปนั่งแบบเก่าล่ะครับ
นั่งแบบเก่าเลย
ครับ
นั่งสมาธิ
ครับผม
อยู่ไสล่ะครับพ่อแดง
อยู่ป่าพี่ภาษาครับ
ป่าพิปซาปาดโธ่
ครับ อันเพิ่นก็ให้ตัวเก่านะครับ
คือคัก เว้าสู่ FC
เดี๋ยวค่ะพ่อแดง
365
บ่เป็นหยัง
ค่ะ
365เนาะเพิ่นให้เนาะ
ครับผม
เพิ่นมาบอกแนวไหนครับ
อันเพิ่นมาสิคิดขาผม
สะกิดข้างเลย
บัดนี้เพิ่นก็ปาดแขนเพิ่น
ปาดแขนอีกแล้ว
ครับ
ห่วย
เอาเลือดหยดเป็นตัวเลข
ครับ
เป็นสายทางเลือดแดงจึงครึ่งเลย
ครับหยดที่แรกก็เป็นเลข3
โอ้ ครับ
หยดเทื่อที่สองเป็นเลข6
ครับ
หยดเทื่อที่สามเป็นเลข5
ครับ
ไปกับผู้ใดครับพ่อแดง
ไปอันผู้เดียวครับ
ไปผู้เดียวเลย
ครับผม
โอ้
ผมบ่เคยส่วนหมู่ส่วนพวกจักเทื่อหรอกครับม่วนนี่ไปก็นั่งเอาเองเลย
บ่ โอ้ผีหัวขาด
ครับ
มาทั้งหัวทั้งโตอยู่บ่ล่ะ
มาเบิดโตเลยครับ
มาเบิดโตเลย
ครับ มา
ครับ
เขียนให้เบิ่งเลยเฮ็ดให้เบิ่งเลย
โอ
ปาด้แขนเอาเลือดหยดให้เบิ่งเลย
หยดเลยว่ามันแสดงกลเลย
ครับ
โอ้ยคักขนาดเนาะ
ตัวแดงจึงคืงน่ะไป
สีแดงอีก
ครับ
ของเลือดจกเพิ่นเนาะครับ
ครับครับ
หยดเป็นตัวเลขให้เบิ่งเลย
โอ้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 บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
โอ้ยผมก็จนขนหัวลุกน่ะไป
ครับ
เกิดมาไปบ่เคยเห็นแนวนี้จักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อ
ครับ
ผีหัวขาดผู้นี้ครับบอกเลขถูก3ตัวมาแล้ว2ตัวก็ถูกมาแล้วครับความฝันพ่อแดงก็แม่นเนาะครับเนาะต้องกดติดตามไว้ครับ FC งวดวันที่1สิงหาคมพศ2568นี้เนาะครับพ่อแดง
ครับ ครับผม
หยดเลือดเลยเพิ่นว่าอยากกินอิหยังก่อนนะ
ครับ อยากกินข้าวต้มขนมนะครับ
โอ้อยากกินข้าวต้มขนมบ่ยากครับตัวนี้เดี๋ยวสิซื้อมาให้พ่อแดงไปถวายท่านที่ไปเซ็นเนาะไปเซ็นก็เอิ้นไปเซ็นครับ
ครับผม ไปเลี้ยงเพิ่น
ไปเลี้ยงเลย เลี้ยงเบิดปราสาทพวกอันผีเฝ้าอยู่ในหั่น
ครับ
เนาะ
ครับ
บุฟเฟ่ต์โลด
ครับผม
งวดนี้
บุฟเฟต์เลยเนาะ
เอาแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับแบบคือเขาเฮ็ดนั่นน่ะเห็นบ่
ครับ ครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลี้ยงบุฟเฟ่ต์ผีเอาหนังมาสายให้เลย
ครับผม
<laughs> เนาะแต่เราบ่ถึงขนาดนั้นก็ได้
บ่ เราเอาไปเลี้ยงส่ำใดส่ำหนึ่งนี่นะ
อืม
พอให้เพิ่นได้กินนำเรา
หมอลำเราก็บ่ต้องจ้าง
บ่
เดี๋ยวมันสิแตกตื่นเนาะ
ครับผม
เราเอาไปเรื่อยๆ
คือว่าเราเอาไปให้เพิ่นกินนำ
อืมเพิ่นว่าสิให้อีกจักงวดก่อนนะ
ซั้นนะ 4ครับ
สิให้อีก4งวด
ครับ
อืม
เบิดอีก4นี่เพิ่นจั่งสิบอกใหม่อีก
โอ๊ยโอ๊ยสิบอกใหม่อีก
ครับ
เออคือดีแล้ว
ครับเพราะว่าเพิ่นว่าให้ผมนี่หยุดซะก่อนจัก 4งวด
โอ้สิให้มา4งวด
ครับ
ถูกมา4งวดนับงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะงวดที่ผ่านมาบ่นับ
ครับผม
ครับผมก็สิให้เรื่อยๆอีกอยู่
ครับ
อ่า FC ลองเบิ่งเด้อครับพ่อแดงไปนั่งเอาแล้วก็บาดนี้เลขหลวงปู่ที่เห็นในผ้าคลุมนั่นตัวใดก่อนนะครับพ่อแดง
27ครับ
27ที่เป็นหลวงปู่เพิ่นมรณะอาจารย์ของพ่อแดง
ครับผม
ครับผมเลขผีหัวขาดนี่ก็คือ
365
2ตัว
37ครับ
37อืม
แล้วก็เลขที่ฝันเห็นผีปู่นี่เขียนใส่แขนนี่เนาะค่ะเนาะพ่อแดงเนาะ
เออที่ผีปู่เขียนใส่แขนนั่นตัวใดครับ
ครับผม 16ครับ
16เบิ่งสินับเบิ่งก่อน FC เป็นเลขจักหางเนาะนี่ที่ก็จดไว้แล้วล่ะนี่อยู่ในนี่ล่ะครับนี่
สี่หาง
สี่หางนี่ตัดเล่นอยู่ในนี่เดี๋ยวสิโชว์อีกเทื่อหนึ่งครับอ่ะถือไว้นี่ครับพ่อแดงถือไว้
แล้วแต่ FC มักตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ถือไว้ อืม
ตรงกับความฝันเลข
แล้วแต่ให้แคปไว้เลย
อ้าวแคปหน้าจอ
เนาะครับ
ตัวใดก็
ไว้ครับ
บัดที่นี่จั่งใดอีกล่ะครับบาดนี้แนวใดอีกพ่อแดง
FC
เบิดแล้วครับ
เบิดซ้ำนี่
เบิดแล้วค่ะ
ครับ
อืมปู่เพิ่นมาหาอีกบ่บาดนี้ครับปู่
ปู่บ่ได้มาหาครับ
บ่มา
ครับ
บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผีหัวขาดนี่ก็แม่นปู่เพิ่นให้หางเดียวคือ16ครับแล้วก็27นี่เป็นพระอาจารย์เนาะครับเนาะแล้วก็ผีหัวขาด365หรือว่า37บัดทีนี้ครับพ่อแดง
ครับผม ครับผม
อันอิหยังก็หลวงปู่ที่เพิ่นไปนำนั่นเพิ่นไปนำอยู่บ่ได้ถามเลขเพิ่นบ่มันตรงกันบ่ครับ
ปูนบ่
ครับ
ตรงกันอยู่ครับ
ตรงกันเลย
ครับ
เพิ่นไปนำอยู่บ่คะพ่อแดง
อั่น ไปอยู่ครับ
ไปนำอยู่
อืม เอามาพี่ครับตรงกันก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับงวดนี้เนาะอ้าวไผสิถามหยังป้าบุญคนอีสานจ่าป้อทองมีสามดาวบ่าวแต้มพารวยมีหยังสิถามพ่อแดงจ๊ะๆเบิ่งครับงวดนี้
ถามเบิ่งจ้าๆเบิ่ง
แต่ว่าตัวเลขทั้งเบิดที่คุณพ่อแดงเห็นนี่ ที่ความฝันที่ผ่านมานี่มีแต่ตัวสีแดงเบิดเดะเนาะ
ครับผม
จึงคืงด้วยล่ะ
ค่ะ
ของเรานี่
บ่เคยได้สีขาวจักเทื่อ
มีแต่
อืมค่ะ
อาจารย์แดง
มีแต่ปาดแขนหยดเลือด
ครับ
เป็นตัวเลข
อืม
ครับ
ครับ
เอาให้คุณพ่อแดงมักตัวใดคะในสี่หางนี่
แดงจึ่งคืง
สี่หางบ่
เจ้าก็สิมักเบิดนั่นล่ะ
ค่ะ
มีแต่ตัวเลขสำคัญทั้งนั้นเลย
มีแต่แดง ๆ เนาะ
อยากได้อยู่ในผ้าคลุมแหล้ว
โอ
ผักคุ้มนี่ 27
้ ผ้าคลุม
ครับ
อืม
27
ครับ
อืมผีหัวขาดเป็นจั่งใดครับมั่นใจบ่
อัน 100% ครับ
โอ้ตัวนี้ร้อยเลย
โอ้
ครับ
ลอยเลย
อืม
อืม
อ้าว
เอา
ผีหัวขาดก็เคยบอกครับ
แต่ว่าผมอยากเน้นผ้าคลุม
ผ้าคลุมนี่ก็คือเห็นจ๊ะๆ
ครับ
ครับ FC
เห็นกับตาเลย
ค่ะ
อยู่ในผ้าคลุม
เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ
ค่ะ
ผ้าคลุมนี่ก็คือ ของอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นเป็นพระ พ่อแดงนี่เพิ่นเป็นลูกศิษย์อาจารย์ของพ่อแดงนี่เพิ่นมรณะครับ FC แล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้รองเจ้าอาวาสก็ยื่นผ้าคลุมให้ พ่อแดงก็ไปรับเอาก็เห็นเลข อยู่ในผ้าคลุมเป็น27
ครับผม
แต่คนอื่นไปนำหาคนบ่เห็นจักคน
บ่เห็นจักคน
ครับ นี่ล่ะสำคัญจุดนี้อีก
เพิ่นหมู่เพิ่นจนได้ถามเอ้าตามันคือดีแท้
เออ
ฮ้วย เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเอาผ้าคลุมมาให้กู กูก็เห็นตั่วผ้าคลุม
เออครับๆๆ
อัน บัดหมู่เพิ่นเปิดเบิ่งก็บ่เห็น
อืม
บัดนี้เอามาให้ผมเปิดบัดเห็น
อืม
อยู่ในผ้าคลุมเพิ่นน่ะ 27
ให้ดังบ่ครับพ่อแดงให้ดังบ่งวดนี้
ตังครับ
ดังทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมสาธุสาธุปลดหนี้ครับขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
ครับผม
FC เนาะ เพราะว่าก็มากันหลายช่องครับเพราะว่าเพิ่นก็หาตัวเลขไปฝาก FC ไผ FC มันล่ะครับต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับให้บ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานครับทุกคนล่ะครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่พ่อแดงเพิ่นว่าเลขหลวงปู่นี่ก็มั่นใจคักคือกันครับ FC มั่นใจคักผีหัวขาดนี่ก็อุ้ย100%ว่าซั่นครับ365 2ตัวนี่37ครับแล้วก็เลขปู่มาเขียนใส่ในมือให้ครับนี่1616ครับ FC เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ27ไปทำบุญเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มักกะล่องเอาไปจัดขอให้ถูกดังปังเลยล่ะครับ FC นี่ครับมื้อนี้ครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ